บทสวดก่อนนอน สยานัสสะเจปิภิกขเว ภิกขุโนชาครัสสะ ภิกขุทั้งหลาย เมื่อภิกขุนอนตื่นอยู่ อุปัชชติกามวิตักโกวา พยาปาทะวิตักโกวา วิหิงสาวิตักโกวา ถ้ามีกามวิตก พยาบาทวิตก หรือวิหิงสาวิตกเกิดขึ้น ตัญจะภิกขุนาทิวาเสติปชหติ วิโนเทติ พยันตีกโรติ และภิกขุนั้นก็ไม่รับเอาวิตกเหล่านั้นไว้ อนะภาวังคเมติ แต่สละทิ้งไป ถ่ายถอนออก ทำให้สิ้นสุดลงไปจนไม่มีเหลือ สยาโนปิภิกขเวภิกขุ ชาคโรเอวังภูโต อาตาปีโอตตัปปี สตะตังสมิตัง อารัทธวิริโย ปหิตัตโตติวุจตีติ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุที่เป็นอย่างนี้ แม้กำลังนอนตื่นอยู่ ก็เรียกว่าเป็นผู้ปรารภความเพียร รู้สึกกลัวต่อบาปอกุศล อุทิศตนในการเผากิเลสอยู่เนืองนิด ตัสสะเจอานันทะ ภิกขุโนอิมินาวิหาเรนะวิหารโต อานนท์ ถ้าเมื่อภิกขุนั้นอยู่ด้วยวิหารธรรมนี้ สยนายะจิตตังนมติ จิตน้อมไปเพื่อการนอน โสสยติเอวัง มังสยันตัง นาพิชชาโทมนัสสา ปาปกาอกุศลธรรมา อันวาสวิสันตีติ ภิกขุนั้นก็นอนด้วยการตั้งจิตว่า อกุศลธรรมอันเป็นบาปทั้งหลาย คืออภิชฌาและโทมนัส จักไม่ไหลไปตามเราผู้นอนอยู่ ด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้ อิติหะตัตถะสัมปชาโนโหติ ในกรณีอย่างนี้ ภิกขุนั้นชื่อว่า เป็นผู้มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม ในกรณีแห่งการนอนนั้น